ท่านนายกช้างปิยะปิตุเตชะนะครับองค์การมหาชนจังหวัดระยองนะครับก็มีความ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาว Piyanuch Polsombat นะคะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ทางสทสได้ร่วมกับทาง
ตำแหน่งผู้ช่วยครูผู้ช่วย โรงเรียนอนุบาลนานาชาติตากสินบ้านค่ายวัดไหวกรองค่ะ
สังกัดอื่นนะครับในการจัดอบรมกิจกรรมนะครับเพื่อพัฒนาการเรียนรู้เพื่อป้องกัน
ดิฉันเป็นครูปฐมวัยอยู่ที่นี่นะคะ
เหล้าและบุหรี่ให้กับเยาวชนนะครับ
วันนี้นะคะ
การศึกษาก็หวังอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ท่านได้
จะมาขอนำเสนอนะคะนวัตกรรมที่เราได้สร้างขึ้นนะคะ
นำความรู้ไปนะครับจะพัฒนาต่อ
โดยการนำนวัตกรรมนี้นะคะไปใช้ในกิจกรรมปลูกพลังบวกของเรานะคะ
และเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เยาวชนของเราครับ ก็เชื่อว่าทุกท่านก็
ซึ่งนิทานเรื่องนี้นะคะ
ใช้เวลาพอสมควรนะครับในการอบรมถึงสองวันนะครับเสียสละเวลามามาก
เราแต่งขึ้นโดยคุณครูทุกท่านนะคะ ช่วยกันระดมความคิดนะคะ
ยังไงก็ พักผ่อนด้วยนะครับรักษาสุขภาพสามวัน
แล้วก็แต่งนิทานเรื่องเหล้าและบุหรี่ขึ้นเรื่องนี้นะคะ
ก็คืออาทิตย์จันทร์อังคารนะครับขอให้พักผ่อน
โดยการใช้เอ ไอเข้ามาช่วยนะคะ
แล้วก็อยู่กับครอบครัวคนที่รักอย่างมีความสุขครับผมขอบคุณครับ
ขั้นตอนในการทำนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะคุณครู
ขอบพระคุณนะคะค่ะแล้วก็ขอให้คุณครูทุกท่านได้มือให้กับทางวิทยากรของเรานะคะ
การใช้เอไอเข้ามาช่วย เราก็ บอกไปใน เอไอว่าเราต้องการที่จะได้นิทานแบบใดนะคะ
อาจารย์พลจันทร์นะคะอาจารย์สุนิสาอาจารย์สุวรรณาอาจารย์วัชรินทร์
แล้วนอกจากนั้นแล้วเราก็จะได้ เป็นภาพสวยๆประกอบกับนิทานนะคะ
แล้วก็ขาดเสียไม่ได้นะคะ เอ่อน้องเอ่อที่คนที่ทำให้เราเกิดภาพที่ดีนะคะน้องมาริยาและก็
ซึ่งนิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า หมู่บ้านสุขสันต์นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู
น้องกัลยานะคะ
ในนิทานนิดนึงนะคะ
ปรบมือให้กับทีมงานของคณะทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณ
เนื้อหาในนิทานก็จะประกอบไปด้วย
ตัวเองสักนิดปรบมือให้กับตัวเองนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ลุงบุหรี่และป้าเล่านะคะซึ่งลุงบุหรี่และป้าเล่า
แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
แอบแฝงตัวเข้าไปในหมู่บ้านสุขสันต์นะคะ
สุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ
แล้วก็ทำให้ อ่า เจ้าหมีมอมแมมนะคะ ลองดื่มเหล้า แล้วก็ทำให้
ค่ะร่ำรวยด้วยนะร่ำรวย
เกิดไม่ดีต่อสุขภาพของเจ้าหมีมอมแมมนะคะอ่าหลังจากนั้น ก็เจ้ากระต่ายนะคะ จอมซนนะคะ
เก็บ
ก็ได้ลองดูดบุหรี่นะคะ
เก็บเสื้อเก็บอะไรด้วยนะอย่าลืมอีกนะ
ของลุงบุหรี่นั่นเองนะคะ
ดูของตัวเองดีๆนะครับถุง
ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
สัมภาระแล้วขยะที่ตกที่ตัวเองมีอยู่กรุณาเอาไปลงถังขยะเนาะ
อ่าคุณครูนกฮูกก็ได้บินลงมาบอกกับ เจ้าหมีมอมแมมแล้วก็เจ้ากระต่ายจอมซนนะคะว่าทั้งบุหรี่และเหล้ามีผลเสียต่อสุขภาพอย่างไรนะคะ
เก็บช่วยกันนะครับรักษาความสะอาด ด้วยนะครับ ดูกระเป๋าสัมภาระของตัวเอง
อ่า ซึ่งอ่าคุณครูนกฮูกก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการใช้บุหรี่ทำให้ปอดของเด็กๆไม่แข็งแรงนะคะ แล้วก็การดื่มเหล้าทำให้มีผลต่อสมองของเด็กๆ อาจจะทำให้เด็กๆเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้ด้วยนะคะ อ่าคุณครูนกฮูกก็ยังได้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลกระทบ ของลุงบุหรี่และป้าเล่าไว้ด้วยนะคะ อ่าจากนั้นนะคะ เมื่อ เมื่อเจ้าหมีมอมแมมแล้วก็เจ้ากระต่ายน้อยจอมซนได้เห็นผล ของโทษของการดื่มสุราแล้วก็ของการสูบบุหรี่นะคะ ก็ทำให้ป้าเล่าและลุงบุหรี่ถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านนั่นเองนะคะอ่ากิจกรรมนี้นะคะเมื่อเด็กๆได้ฟังนิทานแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในครอบครัวได้ เช่น การที่เด็กๆได้ ไปถามคำถามที่อยู่ในครอบครัวนะคะ ว่าเอ๊ะที่บ้านของเด็กๆมีคุณพ่อคุณแม่ได้ดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่หรือไม่นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเด็กๆสามารถที่จะนำไปสื่อสารกับผู้ปกครองที่บ้านได้ค่ะ นวัตกรรมของทางโรงเรียนก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ